สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ พื้นวาสนากำเนิดด้านของลาภลอย จุดรวยของเราว่าอยู่ในดวงชะตาอยู่ตรงจุดไหนนะครับและจะทำอย่างไรถึงจะทำให้เรารวยได้ไวนะครับเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ โอเคเรามาดูจุดกำเนิดของคนเมษก่อนนะครับก็คือ ตนุนะครับอยู่ทิศเหนือบนสุดนะครับขยายมาเป็นแกะหรือเป็นแพะนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแกะแต่อันนี้เป็นแพะนะครับอืมก็ได้ทั้งสองนะครับก็เคยอธิบายไปแล้วในคลิปของพื้นวาสนาเนาะสามารถย้อนกลับไปฟังได้ใน playlist แต่ต้องค้นลงไปข้างล่างหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วพอสมควรโอเคทีนี้เรามาดูกันเลยในทางโหราศาสตร์เนี่ยลาภลอยจุดรวยต่างๆเนี่ยอยู่ในไหนก็คืออยู่ในภพลาภะนะครับ หรือภพลาภของคนเรานั่นเองให้นับจากตนุเนี่ยตัวตนของเราเนี่ยไปสิบเอ็ดราศีนะครับก็จะเป็นราศี กุมนะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือโยกหลังลัคนาหรือราศีเกิดโยกหลังก็คือด้านหลังนับไปสามราศีโยกคือสาม หนึ่ง สอง สามนะครับก็คือลาภะเป็นราศีกุมราศีลมกลางธาตุนะครับ ก็จะต่างทุกคนลาภะจะต่างกันกับตัวเองทั้งหมดทั้งสิบสองราศีนะครับทีนี้ ด้วยการที่เราเป็นธาตุไฟแต่ว่าลาภะเป็นธาตุลม ด้วยการที่ธาตุลมหมายถึงอะไรเคลื่อนที่ลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคนราศีเมษเนี่ยลัคนาเมษเนี่ยจึงเป็นคนที่ ลาภเนี่ยจะมาแบบเขาเรียกว่าอะไร บางทีก็มาแบบถล่มทลายบางทีก็คือแบบเอื่อยๆเหมือนลมนะครับอ่อนๆนะครับอะไรประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งคือธาตุลมแปลว่าต้องเดินทางนะครับอยู่กับที่ไม่ได้ต้องมูฟออกไปเพราะคนราศีเมษเป็นคนขี้เบื่อนะครับดังนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ดีนะครับมันลาภก็จะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับมันก็เหมือนธาตุลมอะที่ไปไปมามาอะไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับเอาแน่นอนไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่มันยังอยู่ในจุดเสถียรเพราะว่ามันหมายถึง กลางธาตุกลางธาตุหมายถึงลมใช่ไหมครับที่เสถียร ก็กลายเป็นว่า ลาภของเราก็ก็ค่อนข้างมาแบบต่อเนื่องอยู่นะแต่ว่ามันหมายถึงว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยอ่าธาตุลมคือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยคนราศีเมษขี้เบื่ออยู่แล้วลาภคุณจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงจำไว้ว่าถ้าเราทำเดิมๆซ้ำๆเนี่ยจบแต่คนราศีเมษไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องลาภเพราะเนื่องจากว่าคนราศีเมษเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วด้วยความขี้เบื่ออยู่พักนึงก็โอเคถึงจุดอิ่มตัวหรือจุดที่พอใจละก็เลิกทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครบอกว่าไม่ใช่ก็ต้องดูดาวอังคารก่อนว่าดาวอังคารดาวประจำตัวเนี่ย ไปอยู่ซะที่ไหนอริมรณะวินาศหรือเปล่าถ้าอยู่ในเรือนอริมรณะหรือวินาศเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนขี้เบื่ออ่าเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่ ถ้าตนุอริก็หมายถึงมีอุปสรรคปัญหาทำให้เราต้อง บากบั่นในการทำนะครับแล้วก็ลาภะนะครับถ้ามาตกอริก็แปลว่า โชคลาภมีปัญหา กว่าจะได้อะไรก็เหนื่อยหืดขึ้นคอต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะครับถึงจะได้มาหรือบางคนได้ง่ายๆเลยครับแต่ว่ามักจะมีการสูญเสียลาภออกไปนะครับอย่างเช่นถูกหวยเลยเบอร์รางวัลที่หนึ่งแต่ทำลอตเตอรี่หายใบลอตเตอรี่ครับหายอืมนั่นแหละประมาณนั้นทีนี้มรณะตนุมรณะขี้เบื่อเป็นอยู่แล้วนี่คือพื้นดวงของคุณแต่ถ้าลาภะมาอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าได้รับมรดกเพราะว่ามรณะแปลว่าความสืบทอดสืบต่อแบบยาวนานคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้นานไม่ได้ช้า อ่าขอโทษครับไม่ได้เร็วมันช้านะครับอืม นั่นแหละมรณะจึงหมายถึงความเนิ่นนานนะครับก็หมายความว่ากว่าจะได้ก็ต้องรอผู้อุปถัมภ์นั้นสูญเสียไปก่อนนะครับอะไรประมาณนี้หรือต้องได้อย่างเสียอย่างเพราะอริมรณะวินาศเนี่ยเป็นตกหลุมดำดังนั้นเนี่ยเราต้องเสียก่อนแล้วเราถึงจะดีได้นะครับหรือบางคนดีก่อนแล้วก็เสียทีหลังก็ได้นะครับอยู่ที่แล้วแต่คนจะเป็นยังไง ทีนี้ ด้วยการที่ ตนุมรณะก็หมายถึงเป็นคนขี้เบื่อเป็นคนที่ทำอะไรผิดพลาดนะครับดาวอังคารคือดาวอารมณ์มันบอกแล้วชัดแจ้งแล้วว่าคน คนเมษหรือคนพิจิกก็ตาม จะได้ตนุมรณะอันนี้ตนุ อริดังนั้นเนี่ยหมายความว่าดาวอังคารเนี่ยมันก่อโทษก่อภัยดาวประจำตัวเนี่ยมันหมายถึงความหุนหันพลันแล่นทำอะไรด้วยความรีบร้อนเกินไปนี่คือ ในราศีจักรเนี่ยบอกไว้เลยว่า ดาวอังคารจะเสียทั้งสองเรือนดาวศุกร์ก็เช่นเดียวกันดาวคู่ของคุณอ่ะอืมนะครับก็จะเป็นอริมรณะเหมือนกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวที่ ถ้าเข้าทางที่แบบดิบดีฟอ่ะอ่ามันจะเสียทั้งคู่เลยพระดาวศุกร์หมายถึงความรักที่เอ่อล้นถ้าสมมติว่ามันเป็นอ่าดวงเดียวกันมันก็จะกลายเป็นว่า อ่าตนุอริเหมือนกันก็หมายถึงว่าความลับนั้นเกิดปัญหาเพราะมันหมายถึงการลุ่มหลงจนเกินไปหรืออ่าถ้าเป็นลักษณะของการเงินก็แปลว่าโลภมากเกินไปก็จะนำความเสื่อมมาสู่หมายถึงเลือกผิดนะครับก็ชีวิตไปอยู่ในคุกในตารางอะไรประมาณนี้ครับอืมดังนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยดาวอังคารของตัวเราเนี่ยเป็นตนุมรณะตัวตนทำให้เกิดผลเสียหายด้วยตัวเองหรือด้วยการกระทำของตัวเองเป็นคนขี้เบื่อด้วยมันได้หลายความหมายมากนะครับประมาณนี้ทีนี้ ด้วยการที่ ลา ตนุวินาศตัวเองเนี่ยต้อง ดันตัวเองเนี่ยไปอยู่ถิ่นแดนไกลหรือจะสันโดษไปเลยคือห้ามมันแปลว่าเบื้องหลังก็ได้หมายถึงปัดต่าง keyword จะมีสองอย่างคือ สันโดษกดดันนะครับกับอีกประเภทหนึ่งคือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศตนุวินาศแปลว่าปกปิดตัวเองก็คือสันโดษนะครับเป็นคนไม่ชอบคือมีพื้นที่ส่วนตนมีคนอ่า เขาเรียกว่าอยู่อยู่กับตัวเองนะครับก็อีกแบบหนึ่งคือตนุวินาศคือ ต้องขับตัวเองอย่าไปอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศแล้วจะเจริญถ้าอยู่ถิ่นเกิดหรือถิ่นที่ตัวเองอยู่น่ะจะไม่ดีหมายถึงว่าจะเกิดความเดือดร้อนแล้วก็มักจะมีปัญหาและพังทลายง่ายก็คือพูดง่ายว่าชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ โอเคไหมอืม ทีนี้ลาภวินาศบ้างลาภวินาศแปลว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศหมายความว่าลาภผลที่ได้มามักจะมีเรื่องเสียหายแปลว่าได้ก่อนนะแต่เสียทีหลังอันนี้ คือบุกบ่าฝ่าฟันก่อนถึงได้อันนี้คือแปลว่าช้าอันนี้ก็ช้าแต่อันนี้ต่างกับเพื่อนแปลว่าได้ก่อนลาภวินาศแปลว่าหรือได้ดีเบื้องหลังครับอะไรแบบนี้ข้อดีคือได้ดีเบื้องหลังข้อเสียคือไอ้ก็เหมือนกันได้รับมรดกข้อดีเนาะ แต่ข้อเสียก็คือลาภวินาศคือมีลาภเสื่อมลาภนะครับประมาณนี้ไม่ทนไม่นานอ่าดังนั้นเนี่ย ต้องดูก่อนว่าลาภเราเนี่ยดาวราหูเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับอ่าอย่างเช่นตอนนี้ลาภตนุก็โอเคดีมากหมายถึงเราเนี่ยสร้างความลุ่มหลงให้กับคนอื่นได้หมายความว่าเหมือนคล้ายๆดาราครับมีคนจะวิ่งมาลุมล้อมเราดีมากเลยเป็นตำแหน่งเทวีโชคโดยเฉพาะเพศตรงข้ามแต่จงจำไว้ว่า ลาภตนุเนี่ยนะครับมันหมายถึงหลงตัวเองด้วยหมายถึงว่ามีแต่คนมาอ้อล้อเรานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราอะได้ใจแล้วก็จะรู้สึกว่าเราอะอืมเด่นดีมีอำนาจอะไรแบบนี้เหมือนกับตัวเองจะไปสร้างสิ่งที่มันผิดพลาดได้เพราะอย่าลืมว่าตนุอาริเออตนุมรณะตลอดเวลานะครับประมาณอย่างนี้ข้อดีคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ไปสู่สิ่งที่ดีได้แต่ว่าข้อเสียก็คือขี้เบื่อรำคาญนะครับขี้รำคาญเนี่ยมันเป็นแบบนี้ทีนี้ลาภผลของเราเนี่ยมันเป็นราศีธาตุลมหมายถึงการเดินทางนะครับตลอดเวลาก็ได้นี่คือวิธีการเสริมให้ตัวเองรวยได้ก็คือ ห้ามทำงานที่อยู่กับที่ต้องมีการแบบอย่านั่งแช่ครับเข้าใจไหมอ่าให้พยายามคือทำงานออฟฟิศทำงานสำนักงานไม่ได้ต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอย่างเช่นอ่าไอ้สมมตินะตัวแทนประกันหรือจะเป็นลักษณะของเซลล์นะครับเซลล์ที่ขายของต่างๆต้องวิ่งตามที่ต่างๆอ่ะอืม อ่าครอบครัวผมก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ค้าขายก็จะมีเซลล์เนี่ยแวะเวียนมาทุกเดือนเลยครับอ่า แต่ละคนไม่ซ้ำหน้ามีปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับหรือบางทีก็มาสองครั้งแล้วแต่ว่า ผูกพันกันอ่ะบางทีก็เอาเอาของมาส่งด้วยสั่งของแล้วของมาส่งอะไรประมาณนี้ครับอืมแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วล่ะมีแต่พ่อกับแม่ทำด้วยกันสองคนแต่ว่า ลูกๆก็ออกไปทำที่อื่นแล้วถามว่าทำไมไม่ช่วยก็เพราะว่าช่วยมานานแล้วครับช่วยทั้งชีวิตเลยแต่ว่ามัน คือพูดง่ายว่าเดี๋ยวมันจะขอกอดคอกันจมเพราะว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นออนไลน์หมดแล้วอืมพ่อแม่ก็ทำไม่เป็นส่วนลูกๆเนี่ยตัวผมจะมาทำตรงนี้มันดีกว่าคือถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ได้ดีหรอกครับแล้วมันก็เหนื่อยด้วยมันเป็นอะไรที่คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมเนี่ยโอ้โห เหนื่อยหนักมากนะทั้งที่ตัวเราเป็นคนตัวเล็กนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กแต่ว่า โอ้สมัยก่อนเนี่ยต้องยกของหนักมาก คือชีวิตผมเนี่ยเกิดมาไม่ได้ดิ้นรนอะไรเลยครับ ไม่เดือดร้อนอะไรอยู่ฐานะปานกลาง แต่ว่าหนักกว่าคนอื่นเขา บอกเลยว่าขนาด ห้องเรียนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทั้งชั้นน่ะที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยผมเนี่ย หนักหนักที่สุดตอนเป็นเด็กนะครับ อืม แต่ตอนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยสบายขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ อืม นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวนอกเรื่อง ต่อไปเอ่อขออภัยนะครับ อืม ต่อไปดาวราหู ดาวราหูเนี่ยนะครับ มันหมายถึงความหลง ความโลภ คนราศีเมษเนี่ย อันนี้คือพื้นดวงนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะโลภนะครับ แต่หมายความว่าพื้นดวงอะ ราหูแปลว่าโลภ พออยู่ในเรือนลาภะก็ว่าอยากได้ อยากได้แล้วจึงโลภนะครับ ดังนั้นคนราศีเมษเป็นคนโลภมาแต่กำเนิด แต่ไม่ใช่ทุกคน เพราะอย่าลืมว่าดาวราหูไปอยู่ที่ไหน แต่ใครได้ ลัคนาเมษหรือราศีเมษแล้วได้ดาวราหูเป็นลาภะเป็นเกษตรเนี่ย นั่นแหละคนนั้นแหละโลภที่สุด แต่ไม่เป็นไร คำว่าโลภในที่นี้ทุกคนโลภทุกคนแหละครับ ใครไม่โลภสี่แปลก เพราะอะไร นู่นทางธรรมเข้าไปอยู่ในวัดเลยนะครับ ใครไม่โลภนะ ใครโลภก็ต้องอยู่ทางโลกนี่แหละ บอกเลยว่าผมก็โลภนะครับ เพราะว่าเราก็อยากรวย ถูกไหม มีใครบ้างไม่อยากรวย พิมพ์มาข้างล่างนะครับ ใครไม่อยากรวย อ่า ก็แปลว่า เออ ก็ไม่ต้องรับคำว่าโลภไปนะครับ ใครไม่อยากรวย แต่ใครอยากรวย ต้องยอมรับตัวเองว่าตัวเองโลภนะครับ อืม เพราะถ้าไม่โลภคุณไม่รวยแน่นอน บอกเลยนะ ใครอยากรวยคุณต้องโลภ ถ้าใครไม่โลภคนนั้นจะไม่รวย บอกเลยนะครับ เพราะว่าอ่ะมีเท่านี้ก็สมถะใช่ไหมครับ ก็หมายถึงออกบวชไปเลยนะครับ ก็หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์อะไร ก็คือมีที่อยู่ที่กิน อ่า นะครับ แล้วก็ผู้ขอนะครับ เคยบอกแล้วว่า พระเนี่ยคือผู้ขอ แพรรี่ก็มาพูดเหมือนตรงกับผมพูดเป๊ะเลยครับ ว่าพระคือผู้ขอ เพราะว่าต้องขอชาวบ้านกิน และไม่มีการมาแบบบิณฑบาตกับ สงฆ์เหมือนกันใช่ไหมครับ อ่า สงฆ์ไม่ได้เป็นคนให้นะ แต่เป็นชาวบ้านเนาะ ประมาณนี้ ไม่ต้องดราม่านะครับ อันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าคุณทำอะไร คิดสักนิดนึง หมายความว่าวางแผนนะครับ วางแผนสักนิดนึงแล้วคุณจะเจริญ และคุณจะทำอะไรได้ตามใจ แล้วคุณจะสมพรปรารถนาทุกอย่าง เพราะคุณเป็นดาวอังคารแปลว่าขยัน คุณขยันอยู่แล้ว ขอแค่วางแผนก่อนล่วงหน้า แล้วคุณจะไปถูกทิศถูกทาง แล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองและรวยได้ง่ายมากที่สุดเลย และลุ่มหลงกับมัน แต่คำว่าลุ่มหลงมีดาบสังคม ถ้าลุ่มหลงไปทางที่ผิดคุณก็หายนะนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเป็นภพวินาศ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่อยู่ในศีลธรรมคุณจะพังครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในศีลธรรมคุณจะปล่อยวาง แต่ว่าคุณจะแบบเออแค่นี้ก็พอแล้ว คือหมายถึงว่าไม่โลภจนเกินไปครับ เข้าใจไหมอ่า มันจะเป็นตัวเบรกนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะสุภะเนี่ยก็เป็นดาวดวงกันไง เจริญหรือว่าวินาศเลือกเอาครับ อืม สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ